ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะ เราก็จะมาต่อเรื่อง ต่อไป นะคะ ที่เราจะได้เรียนก็เป็นอีกเหตุการณ์หนึ่งนะคะ ที่เป็นเหตุการณ์ที่สำคัญของโลกที่ส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงในด้านต่างๆของโลกนะคะ โดยเฉพาะในฝั่งยุโรป วันนี้นะคะ เรื่องที่เราจะได้เรียนก็คือ เรื่องที่มีชื่อว่าเรเนซองส์นะคะ หรือว่า ยุคแห่งการฟื้นฟูศิลปะวิทยาการนั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูว่า ยุคเรเนซองส์หรือว่ายุคของการฟื้นฟูศิลปะวิทยาการเนี่ย มันมีที่มาที่ไปยังไง แล้วก็มีความสำคัญยังไงทำไมถึงเป็นเหตุการณ์ที่สำคัญของโลกที่เราจะได้เรียนนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะเรียน สาเหตุหรือผลของการ ฟื้นฟูศิลปะวิทยาการเรามาดูความหมายของคำว่าเรเนซองส์ก่อนนะคะคำว่าเรเนซองส์นะคะ แปลว่าการเกิดใหม่ นะคะ ก็คือ มาจากภาษาอังกฤษก็คือคำว่า rebirth มันหมายความว่าไงคือการเกิดใหม่ของอะไรก็คือเป็นการนำเอาศิลปะวิทยาการด้านต่างๆนะคะ ทั้งการศึกษาเอ่ยด้านศิลปะ หรือด้านวรรณกรรมนะคะ ของอารยธรรมหนึ่งที่มันเคยเจริญรุ่งเรือง มากๆในโลกนะคะ ก็คืออารยธรรมกรีกแล้วก็อารยธรรมโรมัน มันจะต้องย้อนกลับไปในสมัยช่วง เรื่องที่แล้วที่เราเรียนไปคือเรื่องสงครามครูเสด นะคะ สงครามครูเสดเนี่ยอย่างที่บอกก็คือเป็นสงครามที่เกิดขึ้นประมาณ 200 กว่าปีนะคะ พอมีศึกสงครามเกิดขึ้นศิลปะวรรณกรรมต่างๆ นานาเนี่ยก็ไม่ค่อยมี ศิลปิน หรือนักเขียนสร้างสรรค์ผลงานเท่าไหร่นะคะ การศึกษาก็ไม่ได้รับความนิยมเพราะว่าคนเนี่ย ต้องไปทำศึกสงครามก็คือในสงครามครูเสดนั่นเองนะคะ รบกันยาวนานถึง 200 กว่าปีทำให้ศิลปะวิทยาการหรือว่าวรรณกรรมพวกนี้หายไปนะคะ ไม่มีความเจริญรุ่งเรืองมากว่า 200 ปี คราวนี้นะคะเขาก็เลยเอาศิลปะวิทยาการพวกนี้กลับมารื้อฟื้นขึ้นใหม่ โดยเอาวิทยาการของกรีกแล้วก็โรมันเนี่ยมาศึกษาใหม่นะคะ มาทำให้มันเจริญรุ่งเรืองอีกครั้งหนึ่ง มันก็เลยเรียกว่ายุคเรเนซองส์หรือว่ายุคฟื้นฟูศิลปะวิทยาการนั่นเอง ต่อไปนะคะ ยุคนี้นะคะก็ยังเป็นยุคที่ เป็นการเริ่มต้นของการแสวงหาสิทธิเสรีภาพของมนุษย์ด้วย แต่ก่อนนะคะมนุษย์ถูกจำกัดความคิด เขาเรียกว่าอะไรก็คือว่ามนุษย์ถูกจำกัดความคิดโดย ศาสนา นะคะ ข้อบังคับกฎเกณฑ์ต่างๆของศาสนาเนี่ยบังคับให้มนุษย์ต้องเชื่ออย่างนั้นเชื่อตามศาสนา ศาสนาสอนว่ามนุษย์เกิดมาจาก มาจากพระเจ้า พระเจ้าเป็นคนสร้างมนุษย์ขึ้นมา แต่ถ้าจริงๆในปัจจุบันถ้า เรียนตามหลักวิทยาศาสตร์ก็คือมนุษย์เกิดมาเพราะอะไรมันก็จะมีหลักทางวิทยาศาสตร์ใช่ไหมคะ คราวนี้นะคะ ยุคนี้ก็เลยเป็นเหมือนการเริ่มต้นแสวงหาสิทธิเสรีภาพ แล้วก็ความคิดของมนุษย์เนี่ยก็จะเป็นความคิดนอกกรอบไม่ได้เป็นความคิดที่ถูกจำกัดโดยข้อบังคับของคริสตศาสนาอีกต่อไปนะคะ ซึ่งยุคเรเนซองส์นะคะ เกิดขึ้นในช่วงสมัยกลางของยุโรปก็ประมาณคริสตศตวรรษที่ 14 ถึงคริสตศตวรรษที่ 17 ก็ใช้เวลาในการฟื้นฟูศิลปวิทยาการประมาณสักเกือบ 400 ปี 300 ถึง 400 ปีนะคะ เรามาดูว่าสาเหตุของการฟื้นฟูศิลปวิทยาการนะคะ จะมีทั้งหมดอยู่ 5 สาเหตุหลักๆด้วยกัน 1 ก็คือ การขยายตัวทางการค้านะคะทำให้พ่อค้าชาวยุโรปเนี่ย แล้วก็พวก บรรดาเจ้าเมืองนะคะ หรือเจ้าผู้ครองนครเนี่ยมีความมั่งคั่ง พอมีความมั่งคั่งหรือเขาค่อนข้างที่จะ มีฐานะมีเงินพูดง่ายๆนะคะ เขาก็เลยหันมาสนับสนุนงานศิลปะ แล้วก็สนับสนุนวิทยาการด้านต่างๆ ก็คือว่าแต่ก่อน ช่วงที่มีสงครามครูเสดใช่ไหมคะ สงครามเนี่ย มันกินเวลามาเกือบ 200 ปี การค้าเนี่ยก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่พอสิ้นสุดสงครามนะคะ การค้าก็เริ่มดีขึ้น เศรษฐกิจก็ดีขึ้น ทำให้คนเนี่ยมีเงินเพิ่มมากขึ้นนะคะ มีความมั่งคั่ง เพราะฉะนั้นเขาก็เอาเงินเนี่ยมาใช้ในการ ตอบสนองความต้องการทางด้านอารมณ์ แล้วก็จิตใจของเขาเพิ่มมากขึ้นนะคะ งานศิลปะหรือวิทยาการด้านต่างๆ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ เป็นสิ่งที่ ตอบสนองความสุนทรียะทางอารมณ์ของเราได้เช่นเดียวกัน นะคะ สาเหตุที่2นะคะก็คือชาวตะวันตกนะคะสนใจวิทยาการด้านต่างๆ ก็คือว่าแต่ก่อนเนาะชาวยุโรปถูกจำกัดความคิดถูกจำกัดกรอบด้วยแนวคิดทางด้านศาสนากฎเกณฑ์ทางด้านศาสนา แล้วก็ศึกสงครามทำให้ไม่มีใคร สนใจวิทยาการด้านต่างๆ แต่พอสิ้นสุดสงครามครูเสดปุ๊บนะคะชาวยุโรปเนี่ยได้แลกเปลี่ยนวิทยาการด้านต่างๆ ได้เห็นวิทยาการด้านต่างๆของชาวเอเชียหรือว่าชาวตะวันออก ก็ทำให้ชาวตะวันตกเนี่ยสนใจวิทยาการด้านต่างๆ แล้วก็หมั่นที่จะศึกษาวิทยาการด้านต่างๆ พยายามพัฒนาตัวเองนะคะให้เหนือกว่าชาวเอเชียหรือว่าชาวตะวันออกนั่นเอง ต่อไปนะคะข้อ3นะคะก็คือ มีการแข่งขันกันสะสมงานศิลปะนะคะก็คือมีทั้งงานศิลปะของจริงแล้วก็งานศิลปะที่เลียนแบบ ศิลปะสไตล์กรีกแล้วก็โรมัน นะคะ ทั้งภาพวาดจิตรกรรม ไม่ใช่จิตรกรรมสิ ประติมากรรม ภาพวาดอะไรต่างๆนานานะคะ ที่เป็นงานศิลปะ ยิ่งใคร ได้ เป็นเจ้าของผลงานศิลปะที่แบบเก่าแก่ก็จะมีมูลค่ามากนะคะ ต่อไปข้อ 4 นะคะ ก็คือว่า แหล่งกำเนิดของอารยธรรมกรีกโรมันเนี่ยอยู่ที่ประเทศอิตาลีหรือว่าบริเวณแหลมอิตาลีใช่ไหมคะ คราวนี้เนี่ยอารยธรรมพวกนี้นะคะ ก็ยังหลงเหลือความสวยงามให้เห็นอยู่ ก็เลยทำให้อิตาลีเนี่ยเป็นดินแดนของอารยธรรม กรีกโรมันที่ยังคงความสวยงามอยู่ เพราะฉะนั้นนะคะ ก็เลยมีการฟื้นฟูศิลปะวิทยาการเกิดขึ้นที่ประเทศอิตาลีหรือว่าแหลมอิตาลีนั่นเอง สุดท้ายนะคะ สาเหตุของการฟื้นฟูศิลปะวิทยาการก็คือ มันจะเชื่อมโยงกับข้อเมื่อกี้ที่บอกว่า มนุษย์หลุดพ้นจากความเชื่อด้านศาสนา ก็ทำให้ทัศนคติของชาวยุโรปนะคะ เปลี่ยนแปลงไป ทัศนคติของชาวยุโรปเปลี่ยนแปลงไปนะคะ จากแต่ก่อนยึดมั่นในศาสนา อยู่ในกฎ อยู่ในเกณฑ์ อยู่ในกรอบข้อบังคับของศาสนา แต่พอมีการฟื้นฟูศิลปะวิทยาการเกิดขึ้นปุ๊บ มนุษย์ก็เริ่มมีความเชื่อมั่นในความสามารถของมนุษย์แล้วว่ามนุษย์เนี่ยสามารถพัฒนาตัวเองได้ โดยที่ไม่มี กรอบหรือว่าไม่มีกฎเกณฑ์ใดๆนะคะ อันนี้ก็คือ 5 สาเหตุหลักที่ทำให้เกิดการฟื้นฟูศิลปะวิทยาการหรือว่าเกิดยุคเรเนซองส์ขึ้นนะคะ ต่อไปนะคะก็คือการฟื้นฟูศิลปะวิทยาการอย่างที่บอกเริ่มต้นแห่งแรกที่ประเทศอิตาลี คือบริเวณไหนก็คือบริเวณนครรัฐฟลอเรนซ์นะคะ หรือว่าเมืองฟลอเรนซ์ที่ตั้งอยู่บริเวณประเทศอิตาลี ต่อมานะคะ หลังจากที่มีการเริ่มต้นที่นครรัฐฟลอเรนซ์ก็มีการขยายตัวไปยังเมืองต่างๆ เช่นกรุงโรมนะคะ ที่เป็นเมืองหลวงของประเทศอิตาลี แล้วก็มิลานนะคะ แล้วก็ขยายตัวไปทั่วแหลมอิตาลีเลย เพราะฉะนั้นนะคะ ศิลปะวิทยาการด้านต่างๆ ของอารยธรรมกรีกโรมันที่มันสูญหายหรือตายจากไปแล้วเนี่ย มันก็ถูกนำมารื้อฟื้นทำให้บ้านเมืองกลับมาเจริญรุ่งเรืองอีกครั้งหนึ่งนะคะ ศิลปะเนี่ยก็จะมีความเจริญรุ่งเรืองมากๆ ลักษณะของศิลปะสไตล์กรีกแล้วก็โรมันก็ยังมีให้เห็นกระจายตัวอยู่ทั่วไปในบริเวณแหลมอิตาลีนะคะ นักเรียนจะสังเกตได้ว่า อันนี้นะคะ แสดงให้เห็นถึงความเป็นกรีกและโรมันมากๆเลยก็คือ มีลักษณะซุ้มประตูโค้งหลังคาทรงรูปโดม อันนี้คือหลังคารูปโดม นะคะ สิ่งก่อสร้างหรือสถาปัตยกรรมส่วนใหญ่ก็จะทำเป็นรูปโดมแบบนี้นะคะ บ้านเรือนของเขาไม่ได้เป็นหลังคาหน้าจั่วเหมือนบ้านเราอย่างนี้นะ บ้านเราจะเป็นหลังคาหน้าจั่วประมาณนี้ใช่ไหมคะ แต่ว่าส่วนใหญ่ของเขาก็จะเป็น ซุ้มประตูโค้งหลังคาโดมนำไปสร้างเป็นพวกโบสถ์พวกวิหารต่างๆ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของซุ้มประตูโค้งเห็นไหมคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เห็นศิลปะสไตล์นี้หรือการ สถาปัตยกรรมสไตล์นี้ก็จะคิดถึงอารยธรรมกรีกแล้วก็อารยธรรมโรมัน นะคะ สีที่ตกแต่งอาคารบ้านเรือนต่างๆนานาส่วนใหญ่ก็จะเน้นหนักไปทางสีจากสีหินอ่อนนะคะ สีน้ำตาล สี earth tone สีส้มอิฐอะไรประมาณนี้ นะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูลักษณะศิลปะที่นิยมใช้ใน ช่วงของการฟื้นฟูศิลปะวิทยาการก็คือศิลปะที่มีชื่อว่าศิลปะแบบบาโรกนะคะ บาโรกเนี่ยจะเน้นหนักไปทางไหนเขาบอกว่าศิลปะลักษณะนี้นะคะจะเน้นธรรมชาตินะคะแสดงถึงความอ่อนไหว นะคะมีลวดลายประดิษฐ์ค่อนข้างที่จะมากแล้วก็ซับซ้อนหรูหราแล้วก็ส่วนใหญ่จะถูกตกแต่งด้วยสีทอง นะคะแล้วก็นำไปสร้างเป็นอะไรบ้านเรือนประชาชนคนธรรมดาเนี่ยจะไม่ค่อยมีการตกแต่งสไตล์บาโรกแต่ว่าการตกแต่งสไตล์บาโรกนะคะจะถูกนำไปตกแต่งพวกโบสถ์พวกพระราชวังต่างๆนานานะคะซึ่งศิลปะแบบบาโรกนะคะก็ถูกนำไป พัฒนาต่อยอดให้เป็นอีกศิลปะอีกรูปแบบหนึ่งที่มีชื่อว่าแบบร็อกโกโก นะคะบาโรกถูกพัฒนาไปเป็น ร็อกโกโก เช่นอะไรบ้างนะคะ เช่นพระราชวังแห่งนี้นะคะที่ สร้างสไตล์บาโรกนะคะนี่นักเรียนจะลองสังเกตเห็นที่คำอธิบายที่เราอธิบายไปเมื่อกี้ก็คือจะมีลักษณะ ถูกตกแต่งด้วยสีทองนะคะ จะเน้นหนักไปทางด้าน ความหรูหราความโอ่อ่านะคะ อันนี้เห็นไหม อันนี้ก็จะเป็น ภาพ ไม่ใช่สิ เป็น ประติมากรรมที่แกะสลักเป็นรูปของอาจจะเป็นเทพเจ้าที่ชาวกรีกโรมันนับถือนะคะ เทพเจ้าต่างๆ แล้วก็ มีการใช้